เขาคิดกับคุณเกินเพื่อนหรือเปล่า หมายเลข 1 2 และ 3 เลือกหมายเลขที่ถูกใจและพิมพ์รับคำทำนายนะคะสถานะความสัมพันธ์ในคลิปนี้นะคะ
คะ
เป็นความสัมพันธ์แบบคุณแอบชอบเขาหรือว่าคิดเกินเลยมากกว่าเพื่อนนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่1นะคะ
ค่ะ
เขารู้สึกดีกับคุณ แต่มันเป็นความสัมพันธ์แบบเพื่อนแบบพี่น้องมากกว่า การที่ได้เป็นแฟนนะคิดว่าความสัมพันธ์แบบนี้มันเป็นความสัมพันธ์ที่ยั่งยืนนะคะ
ค่ะ
แล้วอนาคตจะเป็นยังไง เขาอยากจะเลื่อน step ไปหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้ แต่ณปัจจุบันนี้เขาก็รู้สึกดีกับคุณ เพียงแต่ว่าไม่ใช่ในแบบแฟนสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่2เขาคิดมากกว่าเพื่อนหรือเปล่าไม่รู้
ค่ะ
แต่คือคุณนะคลั่งรักเขาหนักมากเขามีอิทธิพลกับตัวคุณกับใจคุณแบบสุดๆเลย ซึ่งนัทมองว่ามันเป็นการรู้สึกที่โดนควบคุมโดนครอบงำนะคะ หรือว่าบางทีใจคุณไปผูกกับเขามากจนเกินไป แต่ว่าเขาไม่ได้รู้สึกเท่าคุณ ดังนั้นนัทก็เลยอยากจะบอกว่าเขาคิดกับคุณแค่เพื่อนค่ะ แล้วนัทก็อยากจะบอกว่าอย่าไปโฟกัสที่เขามากจนเกินไป แล้วลืมโฟกัสหัวใจตัวเองนะคะ เพราะที่คุณอยู่ณปัจจุบันคือมันก็ไม่ได้มีความสุขเลย เป็นกำลังใจให้ค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่หมายเลข3ต้องบอกเลยว่าเขามีใจให้ค่ะ
ค่ะ
มันเหมือนกับว่าความสัมพันธ์ที่จักรวาลกำลังเปิดทางให้คุณแล้ว เพราะทุกอย่างคือมันดูดีไปหมดเลย ทั้งในเรื่องของอารมณ์หรือพลังงานที่มีความรู้สึกเหมือนกัน แต่ต้องบอกก่อนเลยนะคะ ว่าคนที่เลือกไพ่กองที่3เนี่ยเขาคนนั้นน่ะคือเป็นคนที่เจ้าชู้มาก่อน หรือปัจจุบันก็อาจจะเจ้าชู้อยู่แพรวๆในการเข้าหาคุณมากๆเลยนะคะ
มีเทคนิค
ดังนั้นเนี่ยระวังหัวใจของตัวเองเอาไว้ดีๆนะ ว่าจะตกหลุมรักโดยไม่รู้ตัวค่ะ ดังนั้นคุณมีคนเข้ามาจีบแน่นอน